วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับวันนี้ทางทีมงานของศูนย์สหกรณ์การเกษตรหนองจอก ก็ได้แบ่งทีมงานส่วนหนึ่งมาตั้งศูนย์ย่อยที่โรงเรียนตะรีมูดีนียะ ซึ่งได้มีการเตรียมตัวกันตั้งแต่เช้า ในตอนเช้านั้นก็ได้แบ่งกันขนของอุปกรณ์สาธิตต่างๆขึ้นรถ และทำอาหารมังสวิรัติสำหรับไปแจกโรงบุญอีกด้วย พอเวลาประมาณ เก้าโมงเช้าก็ออกเดินทางกันมาที่โรงเรียนตะรีมูดีนียะ ซึ่งพอมาถึงก็มีชาวบ้านส่วนหนึ่งมาช่วยลงของจัดของอุปกรณ์ต่างๆ ในการมาสอนสาธิตต่างๆในวันนี้ก็มีการทำน้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจาน แชมพู สบู่เหลว น้ำยาอเนกประสงค์ การเพาะถั่วงอก การทำซาลาเปา การทำปาท่องโก๋ ให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพกับแพทย์วิถีธรรม อาคะทราบได้ไงคะว่าที่นี่มีการสอนการเรียนรู้ต่างๆ
อ๋อค่ะที่มัสยิดอิหมัมเขาได้ประกาศให้ ชาวบ้านแถวนี้ได้รับรู้เรื่องราวก็เลยต้องมามาคืออยากได้วิชาความรู้ก็เลยมาดูค่ะ
รู้จากเพื่อนบ้านนะคะพอเขาไป ตามสถานที่ต่างๆที่ว่าคุณน้องมาสาธิตอะค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะมีประโยชน์มากเลยค่ะ
ค่ะรู้สึกดีมากเลยค่ะได้ความรู้เพิ่มเติมอีกเยอะเลยค่ะหลายๆอย่างที่เราไม่เคยรู้ก็ได้รับรู้จากตรงนี้ค่ะ
รู้สึกว่ามันก็มีความรู้
ได้เอาไปใช้ที่บ้าน
ถ้าเกิดน้ำท่วมอีกครั้งหนึ่งสิ่งนี้จะสามารถนำไปใช้ได้ไหมคะ
ได้
อ๋อถ้ารู้อย่างนี้แล้วเราก็ซื้ออุปกรณ์เตรียมไว้เผื่อข้างหน้ามีน้ำท่วมแบบนี้อีกเราจะได้ ไม่เผื่อข้างหน้าเราออกมาไม่ได้ใช่ไหมคะเราได้ทำใช้เองได้ในบ้านค่ะ
ค่ะที่นี่หมู่สิบสองนะคะหนองจอกให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะโดยเฉพาะการสาธิตวันนี้นะคะซึ่งมีน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานแล้วก็สบู่เหลวมีการเพาะถั่วงอกการทำซาลาเปาปาท่องโก๋นะคะแล้วก็มีแพทย์ทางเลือกของคุณหมอเขียวนะคะ แล้วก็ชาวบ้านก็จะทยอยกันมานะคะแล้วก็จะเอาน่ารักมากนะคะบรรยากาศมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะเตรียมขวดมาไว้ใส่น้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานแล้วก็มีอาหารบริการนะคะอาหารแจกวันนี้เรามีมัสมั่นมี ของหวานนะคะแล้วก็มีแกงมะระนะคะที่เลี้ยงชาวบ้าน แล้วก็ชาวบ้านทานอิ่มแล้วก็สามารถห่อกลับไปทานที่บ้านอีกได้ด้วยนะคะ
ค่ะตั้งแต่เช้านะคะ การตอบรับของชาวบ้านที่นี่นะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ คนชาวบ้านนะคะ ก็มากันเยอะมากค่ะ มาช่วยแบบกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาถึงก็บรรยากาศโอเคค่ะ เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ เราก็แค่เอาของมาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ชาวบ้านทุกคนก็สนใจมากอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยกันทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบอยากลองนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นวดกันทุกคนส่วนใหญ่ทีมงานเราก็ได้นวดแค่คนละครั้งเท่านั้นค่ะ กระแสตอบรับของปาท่องโก๋กับซาลาเปาค่ะ ดีมากๆค่ะ รู้สึกดีใจค่ะที่เห็นหลายคนต้องการที่แบบมาเรียนรู้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบอยากเอาไปทำเป็นอาชีพก็มีอย่างเงี้ยค่ะ ประทับใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ
ไม่เคยไม่เคยคิดที่จะมาทำตรงนี้ทีแรกเลยอ่ะแต่เผอิญวันนั้นน่ะมีมีคนมาบอกว่าให้พี่ไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ที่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 คลองสิบใช่ไหมที่หนูไปตั้งอยู่ พอพี่ไปเห็นปุ๊บพี่ก็ชอบพี่ชอบที่ความรู้สึกอย่างที่บอกไงที่ความรู้สึกว่า คือในในชุมชนของพี่อ่ะมันยังไม่มีอะไรที่ที่มันมันคืบหน้าคืบตาเพราะน้ำก็ท่วมแล้วไม่มีอะไรบางครั้งไม่มีอะไรที่จะกินด้วย ก็เลยอยากให้ทางสันติอโศกอ่ะเข้ามาสอน แล้วพอพี่ได้มาพี่ดีใจ แล้วก็ได้เห็นแบบเนี่ย เป็นส่วนรวมที่เขาปกติพี่ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเพราะว่าจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนเหมือนเขาเหมือนเขามาช่วยกันทำช่วยกันเอาไปกินช่วยกันไปใช้แล้วก็เอาได้ประโยชน์จากการที่ว่าอย่างเช่น อาจจะเอาไปขายหรือว่าอะไรต่างๆที่เขาจะได้มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเขา และอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวบ้านของที่เนี่ย เป็นเขาเรียกว่า มีเขาเรียกว่ามีอะไรนะฐานะปานกลางไม่ใช่ฐานะแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะเหมือนที่อื่นเขา แล้วก็ส่วนมากแล้วไม่ได้ทำงานบริษัท ส่วนมากจะหากินแบบว่ารับจ้างทั่วไปอย่างเช่นการหาปลาหาอะไรอย่างนี้ ก็เลยไม่มีรายได้มากพอที่จะไปไปฟุ้งเฟ้อของอื่นแต่ถ้าได้สันติสันติอโศกมาครั้งนี้พี่ดีใจมากเลย เพราะว่าชาวบ้านที่นี่จะได้มีมีก็คือมีมีอาชีพทำมีของใช้จะได้ไม่ต้องไปซื้อใช่ไหมฮะ
ในการมาจัดตั้งศูนย์ในครั้งนี้ก็ได้รับการตอบรับจากชาวบ้านไม่น้อย ชาวบ้านก็มาเรียนรู้อยู่เรื่อยๆตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้า จะมีภาพบรรยากาศประทับใจอย่างหนึ่งก็คือ ชาวบ้านที่มานั้นจะพกสมุดกันมาคนละเล่ม เพื่อมาจดบันทึกความรู้ต่างๆจากทีมงาน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าชาวบ้านที่นี่นั้นมีความยินดีที่จะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ ที่ศูนย์นำมาให้เป็นอย่างดีและเต็มใจ สำหรับวันนี้ทางสถาบันบุญนิยมก็ได้เดินทางกลับประมาณเวลาบ่ายสามโมงเย็น ก่อนที่จะเดินทางกลับนั้นก็ได้มีพิธีการมอบของต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ให้กับทางชุมชนไว้ด้วย และจบท้ายด้วยบทเพลงสาวอุบลรอรัก โดยป้ามีดินงามที่ชาวบ้านเรียกร้องก่อนกลับค่ะ